ขวามือขวามือทโทริทโทริ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้24อยู่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ Good morning เหนื่อยเลย ตอนนี้เราขึ้นกันมาอยู่บน JR Super Hakuto ที่ปลายทางไปที่คุราโยชินะครับ เมื่อเช้าเนี่ย เราไปที่สถานีชินโอซาก้าเพื่อที่จะไปเปิด pass ซันโยซันอิน North Kyushu กัน นี่คือ pass ที่เราแลกมานะครับ ราคา 26,000 เยน ใช้ได้ 7 วัน เราเริ่มเปิดตั้งแต่วันนี้เนาะ 22 แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 28 แล้วด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ชาวญี่ปุ่นก็เลยแบบเยอะมหาศาลมากที่ออฟฟิศก็เลยทำให้เราใช้เวลาค่อนข้างนานในการรอคิว จนแบบ ใกล้ถึงเวลาที่ขบวนที่เรา plan เอาไว้อะมันจะมาแล้วเราก็เลยต้องแบบวิ่งกันอย่างหนักหน่วงเพื่อที่จะให้มันทันรถไฟ เดี๋ยวเราก็คงนั่งกันยาวๆเลยไปลงที่สถานีคุราโยชิแล้วเดี๋ยวเราจะต่อรถไฟสาย local ไปที่สถานียูระอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปบ้านเกิดของโคนัน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานีคุราโยชิแล้วนะครับ เรานั่งจากชินโอซาก้ามานะประมาณ 3 ชั่วโมงได้นานมากหลับกันหลายตื่นกว่าจะถึง เดี๋ยวเราจะต้องต่อรถไฟนะครับไปลงที่สถานียูระ pass ที่เราแลกมาเนี่ยสามารถใช้ได้ต่อไปได้เลย ก็คือเราลงจากแพลตฟอร์มเบอร์ 2 ฝั่งตรงข้ามแล้วเราเดินข้ามมาแพลตฟอร์มเบอร์ 3 อันนี้รอบของเรานะครับ 11:06 น.นะครับ แล้วเราก็มาถึงที่สถานียูระแล้ว นี่แล้วเราออกมาก็เจอนี่เลยโคนัน แล้วเราก็แวะกันมาทานข้าวกันร้านตรงหน้าสถานียูระนะครับ เป็นร้านแบบ local มากๆเลย ขนาดที่ว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลย เมนูยังเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นี่คือสภาพนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่โกโชอาโอยาม่า Museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวของอาจารย์อาโอยาม่าที่เป็นผู้เขียนการ์ตูนโคนัน จริงๆเราสามารถเดินทางจากสถานียูระไปที่ โกโชอาโอยาม่า Museum ได้หลายวิธีนะ ไม่ว่าเราจะเดินก็ได้หรือว่าจะนั่งรถบัสก็ได้ แต่ในครั้งนี้เราขอเดินไป เพราะว่ารถบัสเนี่ยเราต้องรอรอบด้วยไง เราก็เลยโอเค เดินก็เดินวะ แล้วดูสภาพตอนนี้คือมันร้อนมากเลยนะ คือไม่รู้ทริปเนี่ยพูดคำว่าร้อนไปกี่รอบแล้วอะคือมันร้อนจริงๆ คือแดดมันเปรี้ยงมากๆอะแล้วการเดินในเมืองนี้เนี่ยคือ มันไม่ได้มีแบบแหล่งหลบร่มที่หลบร่มให้ เราก็ต้องเดินกลางแจ้ง สภาพมันก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็น <laughs> มันต้อง save ตัวเองแหละ เพราะว่าเราต้องอยู่ที่นี่อีกหลายวัน เราต้องเผชิญกับแดดที่ญี่ปุ่นอีกหลายวัน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบตัวจะไหม้เกรียมไปซะก่อน นี่ บ้านชินิจิเราสามารถที่จะกดออดได้ด้วยนะ
あ、新一、お客さんだよ。
เฮ้ย
はーい、新一兄ちゃん今留守にしてるよ。
น่ารัก เรามากันอีกที่นะครับ อันนี้คือป้ายรถเมล์ น่ารักมาก เป็นโคนันกับโมริโคโกโร่ ถึงแล้วนะครับอาโอยาม่ามังกะแฟคทอรี่และข้างหน้าเราก็จะมีรถเต่าสีเหลืองของด็อกเตอร์อากาสะ โดดเด่นมากอยู่ข้างหน้า นี่คือห้องจำลองโต๊ะทำงานของอาจารย์อาโอยาม่านะฮะ นี้เราจะมาทายกันว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรบ้าง อันนี้ รองเท้าเพิ่มพลังเตะแน่นอน นี่ โอ้ อันนี้ชัดเลย นี่ลูกบอล อันนี้ก็เป็นเข็มขัดจะเป็นเข็มขัดยิงลูกบอล อันนี้นาฬิกายิงยาสลบ โอ้สวยมากอ่ะ แล้วสุดท้ายแว่น อันนี้ก็จะเป็นกลของห้องปิดตายเงี้ยครับเป็นประตูแบบตัวล็อกนะอย่างงี้ กลเฉลยนะเขาบอกว่าให้ลองดึงเทปประมาณสัก 30-40 เซนประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปแปะ ด้านข้าง ตรงนี้ แล้วก็เหมือนปิดประตูออกมา แล้วมันก็จะห้อยสายเอาไว้ แล้วค่อยดึง เสร็จปุ๊บก็กระตุก เสร็จแล้วกลายเป็น ห้องปิดตายเรียบร้อย
เรียบร้อยจัดไป
โดนไป10,000 เยน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้เรา เสร็จจาก พิพิธภัณฑ์โกโชอาโอยาม่าเรียบร้อยครับ ก็ล้มละลายไปเลย คือของมันก็น่ารักอ่ะของจริงๆของไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคือเข้าใจว่า แฟนๆคงจะมาเหมากันเยอะมันก็เลยแบบเหลือของกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆแต่ก็โดนมาไม่ใช่น้อยเหมือนกันเดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่สถานียูระแล้วก็รอรถไฟไปที่ทโทริเพื่อจะต่อรถไฟกลับไปที่ชิน Osaka แล้วก็ หมดแล้วทริปวันนี้เดี๋ยวจะเป็น free time ตอนช่วงเย็นนะหาอะไรกินเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถไฟแบบ local ที่เราจะนั่งจากสถานียูระนะครับไปลงที่สถานีโทโทริเพื่อจะรอต่อขบวนไปที่ชินโอซาก้ากัน สภาพ
หัวเปียก
หัวเปียก
ไม่ได้เปียกเพราะฝนด้วย
เออเปียกเพราะเหงื่อ
เปลี่ยนทุกวัน พ้น8 โมงก็คือเรียบร้อยแล้ว กลับไป
เออ เดี๋ยวเรานั่งกันยาวๆ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนขบวนรถไฟซูเปอร์ฮากุโตะนะครับจากสถานีโทโทริมุ่งหน้าไปที่สถานีโอซาก้านะครับนี้เราเปลี่ยนแผนนิดนึงตอนแรกเราจะลงที่สถานีชินโอซาก้าแต่ว่าเราดูเวลาแล้วว่าเราน่าจะไปต่อกันได้อยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลงสถานีโอซาก้าแล้วเดี๋ยวจะไปเดินหาซื้อของช้อปปิ้งกันต่อที่อูเมดะนะครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปกันมาที่ร้านอูชินนะครับเป็นซูชิหน้าล้นลงมาจากสถานีโอซาก้านะครับแล้วเราก็เดินมา10 นาทีก็เข้ามาถึงที่ร้านอูชินละเป็นซูชิหน้าล้น เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินกันต่อนะฮะที่ย่านอูเมดะ ซูชิหน้าล้น คือมันใหญ่มาก ดูเทียบกับมือได้เนี่ยเลย เทียบกับมือโอ้โหชิ้น นี่ น่าจะจุกๆกัน จัดป่ะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่อัปป้าที่ชินโอซาก้าแล้วครับหมดไปอีก1 วันเดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวกับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวลุยกันต่อพรุ่งนี้นี่ตื่นเช้า ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกียวโตแล้วนะครับ เรามาเปิด day กันที่นี่ เราออกจากสถานีชินโอซาก้าประมาณ6 โมงเช้ามาถึงที่เกียวโตเนี่ยเกือบ7 โมงเราจะไปจุดถ่ายรูป มุมเจดีย์ที่น่าจะเป็นจุด hotspot ในการถ่ายรูปเลยซึ่งเราต้องมาแต่เช้าเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราต่อรถเมล์ไปที่เจดีย์อีกทีหนึ่งนะครับ เราขึ้นรถเมล์สาย 206 ที่แพลตฟอร์ม D2 นะครับ ประมาณ 13 นาที แล้วเราก็ลงที่ป้ายคิโยมิสึมิชินะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ตัวมุมถ่ายรูปที่เป็น JD 5 ชั้นนะครับ แล้วก็นี่ ข้างหลังนี่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมาก ๆ เลย และเราก็มาถึงกันที่ยาสกะพากอนด้านะครับแบบคนเยอะแบบเยอะมากๆเลย เรามายืนกันประมาณสัก 10-15 นาทีได้นะ โอ้โห คนแบบมาไม่ขาดสายเลย เราเดินจากป้ายรถเมล์เมื่อสักครู่นะ มันจะเข้าทางข้างหน้าเนาะ แล้วเราก็ต้องเดินอ้อมอ้อมอ้อมมาตรงข้างหลังตรงนี้ เออ เดินย้อนมา
ก็มุมมหาชนมุมใหม่ ทำให้รู้ว่าจากทริปปีที่แล้วเนี่ยมาประมาณ7 โมง ถึงประมาณ7 โมงก็คือคนแบบล้างเลย วันนี้เรามาแบบ7:30ก็คือคนก็คือเป็นมหาชนแล้ว ซึ่งแปลว่า แต่คราวที่แล้วอ่ะพี่มามันเป็นหน้าหนาว
อ่า
7 โมงไงมันก็ยังแบบไม่มีแดด ก็เลยคนก็อาจจะยังไม่มา อันนี้ก็เป็นทริคถ้าเรามาหน้าร้อนอ่ะ เราจะต้องเป็นนกที่ตื่นเช้ากว่าเดิม ถ้าเราอยากจะได้ รูปที่งดงาม
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่วัดน้ำใสนะครับที่ยูมิสึเดระนะครับเดินจากจุดยาสกะพากอนด้านะประมาณ 8 นาที แต่ว่าทางที่เราเดินเนี่ยก็คือเหมือนเดินผ่านทางแบบชุมชนโบราณ แล้วก็เป็นทางแบบขึ้นลงเขา คิดว่าที่วัดน้ำใสเนี่ยคนน่าจะเยอะเพราะว่าเหมือนคนน่ะที่ถ่ายรูปบริเวณเนี่ยก็คือน่าจะมุ่งหน้าไปที่วัดน้ำใสเหมือนกัน แล้วเราก็มาถึงวัดคิโยมิสึเดระแล้วนะครับ ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของวัดน้ำใสนะครับ วัดนี้นี่ก็มีอายุกันกว่าพันปีเลยนะฮะเป็นวัดที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นยูเนสโกนะของเมืองเกียวโตด้วยไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอาคารไม้ที่อยู่ด้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะกำลังจะเข้าไป ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างโดยสถาปัตยกรรมที่แบบว่าไม่ได้ใช้ตะปูเลย คือเป็นการเอาไม้อะตอกเป็นลิ่ม แล้วก็สร้างเป็นอาคารทั้งหลังเลย ซึ่งสวยงามมาก นี่เราเข้ามาที่ตัวอาคารไม้นะครับ หรือว่าที่เรียกว่าฮอนโดนะครับและที่บอกว่าอาคารนี้เขาไม่ได้ใช้ตะปูเลย นี่ เป็นไม้แบบขัดกันเนาะเป็นลิ่ม เดี๋ยวเราจะพากันไปมุมถ่ายรูปกันนะครับ มุมที่เราจะสามารถเห็นอาคารฮอนโดเนี่ยได้ทั้งอาคารเลย ซึ่งจริงๆอ่ะอาคารเนี่ยเขา เพิ่งจะบูรณะเสร็จเนาะ เมื่อไม่กี่ปีก่อนประมาณสัก2 ปี 3 ปีก่อน เราจะมาดูว่าความสวยงามของอาคารเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดินลงมาจากตัวอาคารฮอนโดนะครับ ลงมาจะเจอน้ำตกทั้ง 3 สายนะครับ มาดื่มเพื่อจะได้รับพรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งทั้ง 3 สายเนี่ยก็จะมีพรที่แตกต่างกันไปเนาะสายที่1เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา สายที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของความรัก และสายที่3เนี่ยคือเรื่องของสุขภาพนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าอันไหนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูหรือไม่งั้นก็คือกินไปเลยทั้ง 3 สายทีเดียวได้รับพรครบๆไปเลย เอาละฮะ คนแรกของเรา จะเลือกสายน้ำไหนดี ไป เราจะ mix กันทั้ง 3 สายนะครับ รับพรกันเต็มๆไปเลย สดชื่น สดชื่น รับพรกันจุกๆ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีเกียวโตอีกครั้งนึงครับ กลับมาตั้งหลักหาอะไรกินก่อน โอ้เมื่อกี้ร้อนมาก เราจากวัดคิโยมิสึเดระนะครับ ออกมาที่ตรงป้ายรถเมล์แล้วก็นั่งสาย 206 กลับมาเหมือนเดิมที่เกียวโต station เดี๋ยวแวะเติมพลังแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ แล้วเราก็ได้ร้านอาหารแล้วเป็นเกียวโตแบบ cuisine นะครับ นี่แต่ละคน <laughs> อลังการมาก แต่ละคนเซตเป็นเซตมาเลย
โอ้400
นี่ที่สั่งมานะเป็นเหมือนเป็นฟองเต้าหู้เป็นเกียวโตสไตล์เป็นอันนี้เป็นเซตซาชิมิรวมนี่อันนี้น่ากินมาก
เป็นซุปเทใส่ถ้วย
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ Fushimi Inari Shrine นะครับ จากเกียวโต station ครับไปที่นาราไลน์นะฮะ แล้วเราก็ใช้ JR Pass ของเราเนี่ยเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอบของเราตอนเที่ยง 15 นาทีนะครับ และเราก็มาถึงศาลเจ้าจิ้งจอกนะครับ หรือฟูชิมิอินารินะครับ ก็นั่งจากเกียวโต station 2 station นะครับ ลงมาก็คือถึงเลย แล้วตอนนี้คือแบบเที่ยงน่าจะเที่ยงกว่าๆหรือบ่ายโมงเนี่ยแหละแบบโอ้โหร้อนแบบร้อนจริงๆ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย ผมว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะมาง่ายครับมันเดินลง station มาเนี่ยก็ถึงเลย เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่จุดไฮไลท์ของศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะครับ ก็คือเสาโทริอิ ซึ่งเขาว่ากันว่าน่าจะมีกันเป็นแบบหมื่นหมื่นต้นเลย จริงๆศาลเจ้าเนี่ยก็คือสร้างมาน่าจะประมาณปีคศ794 ก็ประมาณพันกว่าปีแล้วอะสร้างขึ้นให้กับเทพเจ้าอินาริ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่เชื่อกันว่าเรื่องของการเพาะปลูกแล้วก็การค้า เสาโทริอิที่มีกันเป็นหมื่นๆต้นเนี่ยก็คือเกิดจากนักธุรกิจ ที่เขาเชื่อกันว่าการสร้างเสาโทริอิเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการส่งเสริมให้ธุรกิจในพวกเนี้ยเขาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ก็เลยสร้างขึ้นมานี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปบนเขาเลยยาวๆ ตอนนี้เราลงกันมาแล้วนะครับ ตัวเสาโทริอิอ่ะคือมันมียาวขึ้นไปเหมือนน่าจะเกือบภูเขาทั้งลูกเลย แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันแบบ มันเยอะมากๆแล้วก็ไกลมากเลย กับอากาศอย่างนี้ เดินตอนอากาศเย็นๆยังเหนื่อยเลย แล้วนี่ร้อนแบบเปรี้ยงอีกแล้ว เราเลยตัดสินใจเราลงมาดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ เดี๋ยวจุดหมายถัดไปเนี่ยเราจะไปวัด กินคาคุจิ หรือวัดเงินนะฮะ เรากลับมาจากศาลเจ้าฟูจิมิอินารินะครับ มาที่เกียวโต station นะครับ แล้วเราก็จะไปกันต่อที่ วัดกินคาคุจิครับหรือวัดเงิน เราจะขึ้นรถบัสนะครับสาย 7 ที่แพลตฟอร์ม A2 นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 45 นาทีถึงจะถึงนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดกินคาคุจิแล้วนะครับ ก็ลงจากรถเมล์สาย 7 นะครับ ตรงกินคาคุจิมิชิ แล้วก็เดินมาสักประมาณ 500 เมตร ระหว่างทางก็จะเป็นชุมชนนะ ก็มีร้านขายของ แต่เราน่าจะมากันช่วงแบบบ่ายๆแล้วคนก็เลยแบบเริ่มบางๆตาลงนะ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดกินคาคุจิเสียค่าเข้าคนละ 500 เยนนะครับ แล้วเราก็วาร์ปกันมาอยู่ที่ย่านกีออนแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ร้านที่ชื่อว่ากีออนทันโต เป็นร้านโอโคโนมิยากิแล้วก็ยากิโซบะนะครับ คือบรรยากาศก็จะแบบว่าดูแบบเป็น local มากๆเลย แล้วนี่เราก็สั่งตัวยากิโซบะเป็น beef หนึ่งที่แล้วก็โอโคโนมิยากิเป็น beef เหมือนกัน นี่เราก็เจอกวาง